สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเก๋มาอัพคลิปใหม่แล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนรีวิวไปรีวิวครีมสองเซเว่นกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าไปเจอตัวหนึ่งที่ใช้แล้วชอบมากๆ อีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ของแบรนด์ที่เราเคยรีวิวไปทุกคนอาจจะรู้เพราะว่าเก๋ไม่ได้รีวิวแบรนด์แบบไม่ได้รีวิวแบบหลายแบรนด์นะคะ ตอนนี้ก็คือแบบ ก็ทุกคนก็รอดูกันเลยนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกับแสงสว่างกันแบบนี้เลยนะคะ คือมันสว่างมากทุกคนคือแอบมาเปิดคลิปก่อนเลย เพราะว่า ถ้ามาเปิดทีหลังก็คือแสงหมดแน่ เพราะว่าหาแสงยากมากช่วงนี้นะคะ แสงสวยมากแล้วทุกคนดูหน้าผิวหน้าดีมาก นะคะ เดี๋ยวเราจะรีวิวตัวไหนก็รอไปดูกันเลย บอกเลยว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน เพราะว่าเก๋ใช้แล้วชอบมากนะคะครีมซองที่เก๋จะมารีวิววันนี้นะคะ บอกเลยว่าใครที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำดำโทรมหรือว่านอนดึกพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วแบบหน้าหมองมากๆนะคะ อยากหน้าขาวกระจ่างใสแบบนี้นะคะ ทุกคนดูหน้าหน้าเก๋ หน้าเก๋คือแบบเห็นไหมหน้าขาวกระจ่างใสแล้วแบบอมชมพูมาก อันนี้คือแสงธรรมชาติไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์ใดๆนะคะ ทุกคนแสงธรรมชาตินี้เป็นแสงตอนเย็นแล้วด้วย หน้าคือแบบขาวมากนะคะ เพราะว่ามีตัวนี้เลยทุกคน แท้นี่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบรนด์ Clearnose เหมือนเดิมเลยที่เรามารีวิววันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเซรั่มวิตซีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือแบบเป็นซุปเปอร์วิตามินซีเลย ใครที่หน้าหมองคล้ำดำโทรมแล้วแบบว่า อยากหน้าขาวกระจ่างใสแบบเร่งด่วนเก๋แนะนำซองนี้เลยซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นพิกัดเซเว่นอีเลฟเว่นเหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนน้องจะเป็นซองสีส้มแบบนี้เลยเพิ่งออกมาใหม่ได้ไม่นานเลยนะคะ ทุกคนเก๋ได้ลองใช้แล้วคือแบบ love มากชอบมากนะคะ ใครที่ชอบความหน้าขาวกระจ่างใสแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ลองไปหาตามกันได้นะ อย่างของแบรนด์เขาคือแบบดีทุกอย่างเลยอะทุกคนทั้งกันแดด ทั้งเซรั่มทั้งอะไรต่างๆ คือแบบดีมากแล้วแบบราคาแค่ สี่สิบเก้า บาททุกคน ใครที่ผิวแพ้ง่ายแบบเก๋นะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้ำหอม แล้วก็ไม่มีสเตียรอยด์นะคะ ทุกคน ใครอยากหน้าขาวกระจ่างใสบอกเลยว่าต้องตามตัวนี้นะคะ น้องเกลี่ยง่ายซึมไวนะคะ ทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอน เดี๋ยวเราจะมาลอง test บน
ผิวเก๋ดูเลย อ่ะแค่นี้แค่นี้ก็ได้โอเคทุกคนดูนะ คือมันจะซึมเข้าไปเลย แล้วน่าจะอิ่มฟูเด้ง เด้งใส เด้ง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  น้องจะทำให้ผิวนะคะ กระจ่างใสแล้วดูหน้าเด้งทุกคน เห็นไหมทุกคน ทาก่อนแต่งหน้าคือแบบปังมากเครื่องสำอางติดทนแน่นอนทุกคนแล้วแบบจะให้งานผิวที่แบบอย่างนี้เลย
ทาก่อนแต่งหน้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนทุกคนช่วยให้หน้าใส ทาก่อนแต่งหน้าเครื่องสำอางก็จะติดทนแล้วก็ได้งานผิว ใครที่อยากหน้าขาวกระจ่างใสอิ่มฟู แล้วก็หน้าเด้งแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมไปหาตามกันที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ราคาเพียง สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นทุกคนราคาย่อมเยามาก น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็สามารถจับต้องได้นะคะ ทุกคนใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ บ๊ายบาย นี่ก็คือ before after นะคะ เจ็ด วันที่เก๋ลองใช้ดูนะคะ ก่อนใช้คือหน้าหมองคล้ำหน้าโทรมมากนะคะ หลังใช้คือผิวใสผิวไบรท์ขึ้นมาก